เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่ความอร่อยเนี่ยหาตัวจับได้ยาก วันนี้จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณที่เป็นตำนาน เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีที่ครองใจใครหลายคนไว้ ขอเริ่มกันที่บะหมี่แห้งต้มยำที่ร้านเนี่ยจะใช้มะนาวสดๆ ให้เครื่องมาแน่นๆทั้งหมูกรอบหมูก้อนรวมไปถึงหมูชิ้นตับไส้ฮือกล้วยลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปลาบะหมี่ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆกลมๆกินไปพร้อมเครื่องต่างๆเนี่ยเข้ากันดีจริงๆ และขอยกให้เป็นพระเอกของงานอย่างหมูก้อนที่เราชอบมากๆเลยและมาที่ร้านเนี่ยขอแนะนำให้สั่งกับหมูก้อนต้มยำชามนี้เลย ความอร่อยที่เรียกได้ว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มไร้ที่ติจริงๆชามนี้ ตัวน้ำต้มยำเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสก้อนชิ้นโตมาพร้อมด้วยกลิ่นพริกไทยหอมๆยังมีเย็นตาโฟที่เฮียแกเนี่ยอยากจะแนะนำโรยไปด้วยกากเจียวหมูหอมๆที่เจียวกันสดใหม่วันต่อวันคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเครื่องนี่แน่นไม่แพ้ใครที่เราชอบอีกหนึ่งอย่างเย็นตาโฟร้านเนี้ยใส่ปาท่องโก๋ทอดและตัวน้ำเย็นตาโฟที่เคลือบเส้นอยู่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอร่อยกลมกล่อมใครที่อยากมาลองกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านเฮียบ้วยก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณห่อใบตองร้านเด็ดร้านดังแห่งซอยโปโลที่ใครได้มาลองเนี่ยก็ต้องติดใจ